สู่เสน่ห์รสไทยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศดูแลรายการสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเรามีเมนูที่หลากหลายมาฝากคุณผู้ฟังกันอยู่นานพอสมควรและซึ่งหลายท่านทีเดียวนะครับก็บอกมาว่าตัวเมนูเนี่ยก็จะมีทั้งง่ายมีทั้งยากแต่ว่าตอนนี้แรกๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่เน้นไปทางยากแล้วก็เน้นไปทางชื่อของเมนูที่ แทบจะไม่ค่อยได้ยินกันแล้วก็นำกลับมาเพื่อจะได้สืบสานวัฒนธรรมอาหารกันนะครับ
อ่า อยากให้คุณผู้ฟังได้รู้จักเมนูเก่าๆที่จะเลือนหายไป
ใช่ครับ ใช่ครับแต่สำหรับในวันนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ ถ้าใครได้ทราบเรื่องราวได้ทราบที่มาหรือแม้กระทั่งใครได้เคยลองกินแล้วเนี่ยจะถือเป็นเมนูสิริมงคล
อืมใช่ค่ะได้เลย
<laughs> ได้ไหมอาจารย์ ได้เลยนะครับที่พูดแบบนี้เนี่ยคือไม่ได้พูดเกินเหตุไปเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เมนูที่จะนำเสนอกันเนี่ยเป็นสูตรพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเป็นสูตรพระราชทานของ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้ไปพระราชทานให้ใครอื่นใดเลยนะครับคือพระองค์ท่านทรงปรุงเมนูนี้แล้วก็ขออนุญาตใช้คำสามัญให้ลูกสาวกิน
ค่ะ
แล้วโอ้ลูกสาวซึ่งเรารู้จักเป็นอย่างดีณปัจจุบันนี้นะครับก็คือสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงโปรดแล้วก็ได้ถ่ายทอดด้วยการ พระราชทานให้ไปตีพิมพ์เป็นหนังสือนะครับแล้ว
ใช่เลย
นี่ไม่ใช่หนังสือที่อ่านกันเองของคนไทยนะครับเป็นหนังสือสูตรตำรับของการทำข้าวหอมมะลิรูปแบบต่างๆนะครับหนึ่งในนั้นเป็นสูตรอันนี้เนี่ยแล้วเขามีงานข้าวโลกนะครับเป็นโอ้โหนานาชาติเนี่ยได้รับทราบข้อมูลนี้ก็คงจะมีอีกหลายที่ในหลากหลายประเทศที่เขาเอาเมนูนี้
ค่ะ อือฮึ เอาเมนูนี้ไปค่ะ
ไปทำใช่ครับผมเชื่อว่าความง่ายแต่ว่าอร่อยอร่อยแล้วก็ได้คุณค่าทางโภชนาการรวมไปถึงที่มาซึ่งลึกซึ้งนี้เนี่ยน่าจะทำให้เป็นที่นิยมกันอยู่มากๆผมจำได้ว่า
ใช่เลย
ช่วงหนึ่งเนี่ยเคย เมนูนี้เคยถูกพูดถึงกันอยู่สักค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็มีผู้ที่ทำเมนูนี้กันอยู่ระยะใหญ่ๆเลยแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะเลือนๆไปเพราะว่ามี ส่วนของ entertainment ต่างๆทำให้เราได้เห็นเมนูที่น่าสนใจเพิ่มเติมมาจากในซีรีส์นะคนก็จะไป
ติดตามจากในซีรีส์ค่ะ
ฮิตกัน <laughs> ตรงนั้นเลยอยากจะดึงเมนูนี้ย้อนกลับมากันอีกนะครับเมนูที่ว่านี้วันนี้อาจารย์ศันสนีย์ท่านได้ เป็นผู้ที่หยิบยกมาเลยนะครับก็ยกให้อาจารย์เล่าให้ฟังเลยนะครับว่าวันนี้เราจะ เชิญชวนคุณผู้ฟังมาทำเมนูอะไรกัน
ชื่อเมนูนี้นะคะก็คือ ข้าวพระอาทิตย์
ซึ่งพูดปุ๊บผมเชื่อว่ามีหลายท่านนึกออกโดยเฉพาะยิ่งไปประมวลกันกับเรื่องเล่าที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แต่คนที่ยังนึกไม่ออกนะครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยอะไรคือข้าวพระอาทิตย์ครับ
มีชื่อเรียกนะคะ คือบางทีเขาเรียกสั้นๆว่าข้าวพระอาทิตย์
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็บางทีเราก็เรียกข้าวไข่พระอาทิตย์
อืม ฮะ
เพราะว่า เราสันนิษฐานว่าที่เรียกว่าเป็นข้าวไข่พระอาทิตย์เนี่ยนะคะ เพราะว่าลักษณะของรูปมันเป็นทรงกลม
ครับ
เหมือนกับไข่
ฮะ
นะคะ
มันเป็นทรงกลมเหมือนพระอาทิตย์
ทรงกลมเหมือนพระอาทิตย์สี
แต่ว่า ครับ
พอเรา เกิดจากการปรุงเมนูนี้เอาไปทอด
ครับ
ให้จนกระทั่งเป็นสีเหลืองทองเกือบแดง
ฮะ
ก็เลยเหมือนสีเหมือนของพระอาทิตย์
ครับ
มีส่วนเครื่องปรุงคือมีข้าว
แล้วก็มี
ไข่
ไข่ ก็เลยเรียกกันว่าข้าวไข่พระอาทิตย์นะครับฟังดูง่ายๆแบบนี้เลยซึ่งวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากด้วยเช่นเดียวกัน
ข้าวไข่พระอาทิตย์ ใช่ค่ะเป็นวิธีการที่ง่ายง่ายมาก
นะครับ
คุณผู้ฟังคงเคยนึกถึงกินข้าวกินไข่เจียวออก
ข้าวไข่เจียวเนี่ยแหละ
ไข่เจียวเฉยๆเนี่ย
เอาไข่เจียวครับ
รู้สึก เวลาเรานึกถึงไข่เจียวเราก็นึกออกนะคะ เอาไข่มาตีปรุงรสนะใส่อะไรตามที่เราชอบใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ลงกระทะเจียว
ครับ
เราก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการคือเรื่องของโปรตีนไขมันใช่ไหมคะ
ครับ จากไข่แล้วก็ไขมันใช่ครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเติมข้าวมันลงไป
ครับ
เราก็ได้คุณค่าทางโภชนาการด้านคาร์โบไฮเดรตนะ
คาร์โบไฮเดรตเพิ่มเติมขึ้นมา
ทีนี้แทนที่เราจะกินข้าวคู่กับไข่เจียว
ครับ
พระองค์ท่านก็เอา ผสมเลยค่ะ
อืม
เอาข้าวใส่ลงไปในไข่เจียวนี่แหละ
ทำให้มันกลายเป็นเมนูจานด่วนได้
ใช่ค่ะ เนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นป้อน
ครับ
ขออนุญาตใช้คำสามัญนะคะ ถ้าสมมติรัชกาลที่9ทรงป้อนสมเด็จพระเทพ
ครับ
นะคะหนึ่งคำเนี่ย
ก็ได้ต่างๆละ
ได้กินแล้ว
เหลือแค่ว่าวิตามินเกลือแร่ต้องเพิ่มเติมผักเอาเองหรือไม่ก็อาจจะเป็นการกินผลไม้ปิดท้ายอะไรก็ว่าไปนะครับแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่คุณผู้ฟังอาจจะเอาไปทำแล้วก็ให้กับเด็กๆชิมได้เลย
อืมใช่ใช่
นะคะ เด็กๆที่ไม่ค่อยอยากกินข้าว กินไข่อย่างเดียวอะไรเนี่ยนะ
อืม อืมครับ
อยากได้คาร์โบไฮเดรตเพิ่มปรุงเมนูนี้
ครับ
ให้เด็กๆรับประทานได้เลย
แล้วก็ของทอดเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นของที่เด็กๆกินได้ง่ายกว่าของประเภทอื่นมากกว่าต้มมากกว่าแกงทั้งหลายนะครับเพราะว่าเนื้อสัมผัสหรือว่ากลิ่นสีสันเนี่ยอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจเด็กแต่ถ้าเป็นของทอดเนี่ยน่าจะกินง่ายแล้วด้วยรูปทรงของเขาการตัดการแต่งอะไรต่างๆนานาออกมาเป็นชิ้นเป็นคำหรือว่าเป็นเสี้ยวเป็นส่วนเหมือนกับพิซซ่าเนี่ยมันน่าจะทำให้กินสนุกขึ้นด้วย
แล้วแต่ความชอบเลยแล้วแต่ว่า
นะครับ อา
คุณผู้ฟังอยากจะ create ออกมาเป็นยังไงนะคะแต่โดยหลักการแล้ว
ครับครับ
คุณผู้ฟังคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะมองเห็นภาพแล้วก็สามารถทำได้ง่ายนะคะคือไข่เจียวที่เอาข้าวใส่ไปในไข่เจียวนั่นแหละ
ครับ อา
ถ้าพูดง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นในสูตรที่
ครับ ครับ
ได้มีการบันทึกเอาไว้นะคะคือ
ครับ
ไข่ไก่2ฟอง
ครับ
นะคะ ข้าว1ทัพพี
ซึ่งข้าวนี้ก็เป็นข้าวสวยข้าวสุกที่หุงอยู่แล้วนะครับ
ข้าวสุกค่ะ ข้าวสวย ค่ะ ใช่
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวเพิ่งจะหุงด้วยข้าวเก่าอะไรก็ได้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาไปถูกทำในกระบวนการโดนความร้อนอยู่แล้วครับ
ได้หมดเลยค่ะ ใช่ทำให้ร้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา
ครับ
โดยทั่วไปเนี่ยก็จะใช้น้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะ
ครับ โอ้โฮ
เพราะมันมีข้าวด้วยไง
อ๋อ
เพราะมันมีข้าวด้วย
ครับ
มีไข่ด้วย
ครับ
ไข่2ฟองข้าวอีก1ทัพพีเหมือนเรากินข้าวคลุกเนี่ยคลุกไปทั้งหมดเนี่ย
ครับ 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 ครับ
โดยหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น น้ำปลาเลือกยี่ห้อดีๆนะคะอย่าให้มันเค็มจัดเกินไป
<chuckles> ครับ
แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอด
ครับ
แค่นั้นเอง
อืมไม่มีการใส่ เนื้อสัตว์ไม่มีการใส่
ไม่มีเลยค่ะ
หอมเล็กหอมใหญ่หอมแดงหอมใหญ่อะไรไม่ทั้งสิ้น
ไม่มีเลยค่ะ
แค่นี้เลย
แค่นี้เลย
ข้าวกับไข่จริงๆเลย
ใช่ค่ะข้าวกับไข่จริงๆ
<laughs> ครับ
จริงๆแล้วพอทอดออกมาแล้วมันหอมมากเลยนะคะแล้วพูดถึงไข่เจียวเนี่ยเจียวไข่ร้อนๆมาเนี่ยมันยังหอมเลย
ครับ ครับ
นะนี่แถมข้าวใส่เข้าไปอีก
ครับ
นะคะเคยตอนเด็กๆเคยทำให้ลูกชายกินเหมือนกัน
ครับ
ลูกชายก็แบบคือเป็นเมนูที่เราสามารถที่จะ ทำให้เขากินไปเรื่อยๆระหว่างเดินทางไปโรงเรียนได้ด้วย
อ๋อใช่เพราะ
ไม่ต้องมาตักข้าวไม่ต้องตักกลับไม่หกเลอะเทอะเพราะมันเป็นชิ้นเป็นอันไปเลย
อา แล้วจริงๆให้เขาถือเองแล้วเขาก็จะยิ่งชอบใหญ่เลยนะครับที่ได้ถือป้อนตัวเองแล้วอันนี้มันเป็นคือถ้าลักษณะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นกลมๆเหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ยเวลาที่หั่นแบ่งอะมันก็เหมือนหั่นพิซซาหั่นเค้กมันจะเป็นชิ้นๆลักษณะแบบนั้น
อืม ใช่ค่ะ
ครับอันตัวข้าวไข่พระอาทิตย์เนี่ยต้องมีเครื่องจิ้มต้องมีของแนมอะไรไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ครับ
ในบันทึกเนี่ยมีอยู่แค่นี้
อืม
นะคะซึ่งจากหนังสือที่กรมสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยได้ บันทึกเอาไว้ในที่คุณโกมุทเล่าให้เราฟังตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะว่าในหนังสือที่ตีพิมพ์เรื่องเกี่ยวกับข้าว
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใน เล่มนั้นก็จะมีเมนูที่เกี่ยวข้องกับข้าวว่าเอาข้าวมาทำอะไรได้บ้างแล้วก็อันนี้เป็นเมนูหนึ่ง
อืม ครับ
ที่อยู่ในเล่มนั้น
ครับ
ที่มีการบันทึกว่ามีอยู่แค่นี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณผู้ฟังอยากจะเติมอยากจะปรับอยากจะแต่งลองนึกถึงว่าเราทำข้าวไข่เจียวอะ
ครับ ครับ
เราอยากจะไข่เจียวเราอยากใส่อะไรอะ
อืม
เมื่อกี้อย่างที่คุณกมุตบอกใส่หอมแดงซอยลงไป
ครับ
ก็ได้เพิ่มรสชาติ
หอมใหญ่ก็ได้ อาครับ
แล้วแต่ชอบเลย
มันจะเพิ่มความหวานขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเป็นการใส่อะไรก็ตามเพิ่มเข้าไปเนี่ยคราวนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดในการเจียวเพราะว่ามันจะไม่ได้เจียวง่ายๆเหมือนกับว่ามีแค่ไข่กับข้าวพอมันมีอย่างอื่นเข้าไปด้วยเนี่ยต้องดู ความสุกความกลับได้ไม่ได้แหละเพราะพอแฉะเกินไปบางทีกลับไม่ได้
ใช่ค่ะมันมีความชื้นมีน้ำใส่เข้ามาด้วยนะคะเพราะนั้นเราจะต้องอาจจะต้องเติมข้าว
ครับครับ อืม
เพื่อให้มันสามารถที่จะเกาะตัวได้ค่ะเราอย่างนี้
เกาะตัวครับ ครับอาจารย์ครับถามนิดหนึ่งว่าในกรณีนี้สมมุติว่าใส่เนื้อสัตว์เข้าไปมันจะสุกได้ไหมครับเพราะมันไปมีข้าวปนอยู่ด้วยเนี่ยครับ
ได้ค่ะ
อืม
สุกได้เพราะว่าปริมาณเนื้อสัตว์ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยโดยทั่วไปเราก็จะใส่เป็นลักษณะของการสับละเอียด
ครับ ใช่
เราคงไม่เอาเนื้อเป็นก้อนๆลงไปแต่ถ้าสมมติมีเนื้อเป็นชิ้นเป็นอะไรเนี่ยอยากจะแนะนำว่าเอาไปรวนให้สุกสักนิดหนึ่งก่อน
ครับ ก่อนที่จะเอามาลงนี้แต่ไม่อร่อยอาจารย์ต้องแบบเป็นสับแล้วแล้วก็ถูกตีปนเข้าไปในเนื้อไข่แล้วอย่างเงี้ย่
ค่ะลงนี้ ใช
มันจะถึงจะอร็ดอร่อยแต่ก็ต้องปริมาณเนี่ยก็ต้องเป็นปริมาณที่ไม่ทำให้เนื้อไข่มันหนักจนเกินไปถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย นอกจากว่าจะพลิกกลับยากแล้วเนี่ยตัวข้างในความหนาจะทำให้ข้างในมันสุกยาก
ใช่ค่ะ
ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับอ่ะเราบอกในส่วนของตำรับดั้งเดิมก็คือมีข้าวมีไข่ปรุงรสด้วยน้ำปลาเท่านั้น
แค่นั้นเลย
แล้วก็เอาไปทอดอันนี้
แล้วไปทอด
ย้อนกลับไปที่สูตรดั้งเดิมคือเอาไปทอดเนี่ยทอดสุกสองฝั่งใช้วิธีดูยังไงฮะเพราะเห็นอาจารย์บอกใช้สีหรือว่าใช้เนื้อสัมผัสอะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
คือพอเหมือนเราทำไข่เจียวอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันก็มีส่วนประกอบหลักก็คือไข่เพราะนั้นมันก็จะทำให้ด้านพอเริ่มเหลือง
ครับ
ก็พลิกมาอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ต้องให้เหลืองก่อนนะคะเพราะมิฉะนั้นนะพอพลิกมันจะแตก
ครับ อา
เหมือนเราทอดปลาน่ะ
ครับ
นะต้องให้เหลือง
ครับ
ไฟห้ามแรงเกินไป
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วมันสุกไม่ยากเพราะข้าวเราสุกอยู่แล้ว
อืม อืม
เราเพียงแต่ต้องการให้ไข่สุกเหมือนเราทำไข่เจียวไข่เจียวให้สุก
ครับ ครับ
พอไข่เจียวเริ่มเหลืองพอพลิกกลับปั๊บก็โอเคแล้วก็ทอดอีกด้านหนึ่งให้เหลือง
อืม
ทีนี้อันนี้คือแบบดั้งเดิมที่ได้มีการบันทึกว่าคือทอดเป็นชิ้นไปเลยเหมือนทำไข่เจียวเนี่ยนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้ สะดวกง่ายขึ้นก็คืออาจจะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้
อืม
ทำชิ้นใหญ่เลยหรือว่าจะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้
ครับ
ถ้าทอดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย
ทำเป็นช
มัน texture มันจะต่างกัน ถ้าทำชิ้นใหญ่เลยข้างในมันจะเหมือนกับว่าข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม
อืมครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าทำเป็นชิ้นเล็กๆมันจะกลายเป็นว่า ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับข้าวทอดที่กรอบๆมากกว่า
อาครับ พอนึกออกเพราะว่าตัวข้าวเองเนี่ยพอมันถูกไปลงกระทะแล้วพอทอดมันนานนิดหนึ่งอะเนื้อสัมผัสมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะทำให้กินเคี้ยวมันหนุบหนับๆเหมือนพวกข้าวปิ้งข้าวอะไรทั้งหลายแหล่เหล่านี้คือมันจะมีความแข็งความเหนียวความหนึบสักนิดหนึ่ง
ค่ะที่ ค่ะ
ครับ
อันนี้คือถ้าเราทำเป็นชิ้นเล็กๆนะแต่ว่ามันก็จะสะดวกนะคะ
ครับ
เคยทดลองทำเหมือนลูกชิ้น ปั้นเป็นลูกกลมๆแต่ว่าอันนี้ต้องทอดแบบเปลืองน้ำมันหน่อยนะคะ
อืม
เปลืองน้ำมันนิดนึงแต่ว่าก็เก๋เก๋ไปอีกแบบนึงลูกก็บอกว่าเออก็อร่อยดีคือถ้าปั้นเป็นลูกกลมเนี่ยข้างในยังคงความนุ่มได้
ครับ อา
มันแต่ว่า ห้ามใส่ไข่เยอะต้องใส่ข้าวเยอะนิดนึง
ครับครับ
นะคะ มิฉะนั้นมันก็จะแตกกระจายเพราะเราทำให้มันเป็นลูก
ครับครับซึ่งจริงๆแล้วพอเป็นนุ่มนวลอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะถ้าเป็นไข่เพราะว่าในหลายๆเมนูจากเมนูของญี่ปุ่นอะไรเนี่ยเขากินไข่ดิบด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้มันอยู่ในรูปทรง
ใช
ให้ได้ซึ่งก็คือไอ้ตัวผิวนอกนั่นเอง
่ ค่ะอืม
นะครับนี่คือข้าวไข่พระอาทิตย์ทั้งในแบบดั้งเดิมด้วยแล้วก็ในแบบประยุกต์ต่างๆด้วยเฮ้ยถ้าเรามองในแง่ของวัฒนธรรมอาหารจริงๆเรื่องของความเรียบง่ายเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่คู่ครัวได้สบายๆไม่จำเป็นว่าต้องซับซ้อน
ใช่
แล้วความเรียบง่ายที่มีที่มาแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ได้แสดงถึงเฉพาะแค่ตัวรสชาติของอาหารแต่มันเป็นความลึกซึ้งถึงความผูกพันของคนในครอบครัวเพราะเราทราบดีอยู่แล้วว่าพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์ก็คือมีพระราชภารกิจเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต้องคิดถึง
เยอะมากค่ะ
พสกนิกรอะไรต่างๆมีโครงการในพระราชดำริอะไรต่างๆเยอะมากแต่ก็ไม่ลืมที่จะต้องดูแลความผูกพันในครอบครัวในฐานะของครอบครัวซึ่งนี่พระองค์ท่านเหมือนกับแสดงให้เราได้เห็นให้กับพสกนิกรโดยทั่วไปได้เห็นว่าสถาบันเล็กสุดในสังคมคือสถาบันครอบครัว
ครอบครัวค่ะ
มีความสำคัญสูงสุด พ่อแม่ดูแลลูก สอนเรื่องของการเรียนเรื่องของ
การดำรงชีวิตการกินอยู่ทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ย พื้นฐานนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญแล้วก็เป็นพื้นฐานที่จำเป็นเพราะว่าถามว่าเอาจริงๆพระองค์ท่านจำเป็นต้องทำกับข้าวให้ลูกกินไหมไม่ต้อง
ไม่จำเป็นค่ะ
โอ้ยมีคนพร้อมจะทำเยอะแยะ
มีใช่
แล้วเมนูที่ทำก็ไม่ได้เป็นเมนูวิลิศมาหราอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยเป็นเพียงแค่นี้แต่มันเป็นความประทับใจซึ่งถ้าหากว่าในครอบครัวเนี่ยมีการทำอะไรลักษณะแบบนี้ก็คือว่ามีการใช้เวลาร่วมกันมีความผูกพันเล็กๆน้อยๆต่อกันเนี่ยมันเป็นความประทับใจที่จะติดตัวไปยันโตแล้วก็
คือ
จะถูกถ่ายทอดต่อไปยังคนรุ่นต่อๆไปนะครับแล้วมันกลายเป็นการปลูกฝัง
ใช่เลยค่ะ
คุณงามความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความรักความสามัคคีในครอบครัว
ความเข้มแข็งของสถาบันครอบครัวด้วย
บางคน ใช่ครับบางคนรู้สึกว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันไม่เห็นจะเป็นเรื่องจำเป็นมากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วจำเป็นเราจะไปเห็นความจำเป็นอีกทีหนึ่งตอนที่เราไปเห็นโทษของผู้ที่ไม่ได้เคยปลูกฝังอะไรแบบนี้เราอาจจะได้พอเคยเห็นบ้างนะอาจารย์จาก
ใช่ค่ะ
ภาพข่าวต่างๆที่เห็นในต่างประเทศบ้างหรือว่า
ปัญหา ปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ
ในบ้านเรา ใช่ครับที่มีเป็นข่าวว่า ทุบตีบุพการีหรือว่า
อืม
ย่ายายปู่ตาที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็โดนทำร้ายเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เด็กไม่ได้เพาะต้นกล้าของความรักความผูกพันความกตัญญูแบบนี้ซึ่งมันไม่ต้องเพาะยากเลย
อืม
กินข้าวร่วมกันทำข้าวให้กันกิน เล่นกันตอนเด็กๆสอนการบ้านกันแค่นี้ก็รักกันแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับโตขึ้นไปเขาก็ไม่มาทำร้ายคนที่เคยรักเคยป้อนข้าวอยู่แล้วนะครับจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจำเป็นทีเดียวและถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงทำเป็นแบบอย่างเอาไว้
ค่ะ อืม
นะครับอาจารย์ครับอาจารย์ทบทวนนิดนึงเรามีเวลากันอยู่อีกสักประมาณสัก 3-4 นาทีถึงทบทวนเมนูนี้ทบทวนวิธีการแล้วก็ทบทวนการปรับประยุกต์ครับอาจารย์ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ในเมนูนี้เนี่ยค่ะเป็นเมนูพื้นฐานง่ายๆ
ครับ
ที่สร้างความผูกพันในครอบครัว
ครับ
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะคือถ้าสมมติ
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ชวนลูกมาทำ
ครับ
ลูกทำได้นะคะเอาต่อยไข่ให้พ่อหน่อย
ครับ
ต่อยไข่ให้แม่หน่อยต่อยเสร็จตีเป็นไหมสอนวิธีการตีเป็นการสอนการปรุงอาหารง่ายๆให้กับลูก
ง่ายจริงๆครับ
ค่ะแล้วลูกก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าโอ้ฉันทำอาหารเป็น
นี่เป็นผลงานของเขา
ค่ะอันนี้ฉันโอ้อันนี้ทำด้วยตัวเองนะเขาก็อยากที่จะทำให้เพื่อนทำให้พ่อแม่พี่น้องหรือใครๆ
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
เมนูนี้ ก็คล้ายๆกับเมนูไข่เจียว
ครับ
เหมือนกับเมนูไข่เจียวแต่เป็นไข่เจียวที่เราข้าวใส่ลงไปในไข่แล้วก็เจียวไปพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
นะคะโดยที่เราจะใช้ไข่ไก่2ฟองกับข้าว1ทัพพี
ครับ ครับ
นี่ตัวหลักมีแค่นี้ค่ะจากนั้นก็คือเรื่องของการปรุงรส
ครับ
เพราะนั้นเด็กๆสามารถที่จะทำได้
ครับ
ส่วนในเรื่องของการทอดผู้ใหญ่อาจจะต้องช่วยเหลือถ้าเด็กยังเล็กเกินไปเขาอาจจะกะไม่ถูกว่าเอาน้ำมันมากน้ำมันน้อยเราไม่จำเป็นใช้น้ำมันมากเกินไป
ครับ ครับ
ใช้น้ำมันน้อยด้วยนะคะแล้วก็ทอดอย่างไรอย่าใช้ไฟแรงเกินไป
ครับ อืม
ถ้าไฟแรงเกินไปมันก็จะทำให้เหลืองจนไหม้อีกข้างหนึ่ง
ครับ ครับ
ไหม้จนมากเกินไป
ครับ
ก็จะไม่อร่อย
ครับ
ให้ไฟใช้ไฟกลางพอดีพอดีไม่ต้องใช้น้ำมันมากเทข้าวที่คลุกกับไข่ปรุงรสแล้วเนี่ยนะคะลงกระทะไป
ครับ ครับ อืม
เสร็จเรียบร้อยก็รอให้เหลืองพอเหลืองแล้วค่อยพลิกกลับอีกหนึ่งด้าน
ครับ
ให้เหลืองเช่นเดียวกัน
ซึ่งก็ต้องกลับดีๆอย่าให้แตกนะฮะให้มันยังเป็นวงกลมทรงกลมรูปพระอาทิตย์อยู่ที่นั่น
นั่น
<laughs> ครับ
<laughs> มันก็จะได้สวยนะคะแล้วก็น่ารับประทานด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าแตกเป็นอะไรไหม
ก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ครับถึงเวลาตักใส่จานกลับคืนมาก็ประกอบให้มันดูติดๆกันซะหน่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วเราก็ตักรับประทานได้เลยนะคะ
ใช่
เมนูไข่ข้าวไข่พระอาทิตย์เนี่ยนะคะเป็นเมนูที่ทำง่าย
ครับ
กินง่าย
ครับ
นะคะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะเสริมเติมรสชาติ
อืม
นะคะถ้าเราผู้ใหญ่แล้วเราอยากกินติดรสชาติที่มันไม่เข้มข้นหน่อย
ครับ
นะคะก็อาจจะทำน้ำปลาพริกมะนาว
อืม
เสริมลงไปก็ได
ครับ
้
ครับ
หรือถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากได้ เรื่องของ แร่ธาตุเกลือแร่เติมลงไปในไข่ให้ลูกรับประทาน
ครับ
ด้วยนะคะ
ครับ
ก็อาจจะใช้ ผักแทรกลงไปได้ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นซอยหอมใส่ไปสักนิด
อา ครับ
ซอยต้นหอม
ครับ
หั่นหอมใหญ่ซอยใส่ลงไป
ครับ แครอทเล็กๆที่แบบว่าหั่นเป็นเต๋าเล็กๆอะไรเงี้ยให้มันมีสีสันสวยงามก็ได้นะครับ
สักหน่อย ค่ะ แล้วก็เสริมเข้าไปเพื่อที่ ลูกเราก็ได้กินผักด้วย
แต่ว่าถ้าหากว่าใส่ของเยอะเข้าไปเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของการทอดให้มันดีๆเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยพอมีของมีน้ำหนักเยอะเกินไปเวลากลับมันอาจจะแตกหรือว่ามันอาจจะถึงขั้นกลับไม่ได้ข้างในไม่สุกอะไรเงี้ยก็ต้องดูดีๆนิดหนึ่ง นะครับ
สัดส่วนคุณผู้ฟังอาจจะปรับเปลี่ยนได้นะคะ
ครับ
อยากจะทดลองทำเป็นพอชั่นเล็กๆก็คือไข่ฟองเดียวก็ได้ข้าวสักครึ่งทัพพีเอามาทำทดลองดูเป็น
อืม อา
จานเล็กๆให้กับลูกแต่ละคน
อา ครับ ครับ
หรือว่าอยู่กันหลายคนอาจจะเพิ่มปริมาณตามความชอบ
อา
ได้เลย
ก็ขอให้เอร็ดอร่อยกับเมนูนี้นะครับในเสน่ห์รสไทยของเราครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศวันนี้หมดเวลาแล้วเมนูหน้าจะเป็นอะไรต้องติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ